สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับจะสโคปให้สำหรับทั้งเดือนในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user Boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดวงชะตาของชาวมีนลัคนามีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันก่อนเลยนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วเพื่อสะดวกรวดเร็วในการทำนายดวงนะครับไพ่ใบแรกของคุณได้ Page of Swords เกิดขึ้น Page of Swords นี่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับมันเป็นลักษณะของตัวคุณเองที่อาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดนึงหรืออาจจะต้องทำอะไรแล้วต้องแบบทดลองก่อนนะครับหรือเป็นการที่จะต้องแบบใช้ความรู้การทดลองหรือว่าในลักษณะของการที่ต้องใช้ความชำนาญสิ่งต่างๆเข้ามาประกอบในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแต่อย่าวู่วามจนเกินไปเนื่องจากอิทธิพลของไพ่เด็กถือดาบเนี่ยบางทีแล้วก็อาจจะมีแนวโน้มของการคิดการตัดสินใจอะไรที่อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับแต่มันก็เป็นพลังงานในเรื่องของการที่จะมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการเอาจริงเอาจังพยายามปล่อยวางอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปเพราะว่าเด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นภาวะของการที่แบบเหมือนเด็กนะครับที่แบบยังไม่ได้รู้ จากอะไรแต่ต้องขึ้นมาจับดาบมันหมายความว่าบางทีแล้วเราอาจจะต้องทำงานบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ถนัดก็ได้หรือยังมีประสบการณ์ไม่มากพอมันเลยทำให้ตัวคุณนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่รู้สึกเหมือนแบบต้องไปทำงานบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถนัดหรือต้องไปทำงานอะไรที่มันรู้สึกยากกว่าสิ่งที่เรา ต้องทำได้อะประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอาจจะรู้สึกมีความวิตกความกังวลอยู่บ้างมีไพ่เก้าดาบเกิดขึ้นเพราะคุณอาจจะต้องไปทำงานในสิ่งที่มันไม่ถนัดมันต้องไปทำงานในสิ่งที่มันรู้สึกว่าเหมือนแบบเราถูกบังคับบ้าง บางทีอาจจะถนัดนะแต่เป็นงานที่หนักหรืองานที่ไม่ได้เป็นแบบอะไรที่เราแบบมีความพึงพอใจที่อยากจะรับงานตรงนั้นเท่าไหร่เนี่ยมันเลยทำให้ความรู้สึกของเราอะทำได้นะแต่เรารู้สึกเหมือนไม่มั่นใจข้อที่1หรือข้อที่2คือเป็นงานที่ไม่ถนัดเลยก็ได้เช่นกันมันเลยสร้างความวิตกกังวลว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนมันเป็นความคิดความวิตกความกังวลในสิ่งที่มันเป็นแต่บางทีคุณอาจจะทำได้ดีก็ได้นะ ก็ได้ใช่ไหมครับเราแค่ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมอันนี้มันเข้าข่ายในลักษณะของความวิตกกังวลเพราะว่าไพ่เก้าดาบมันคือไม่ใช่ความจริงมันเป็นความวิตกความคิดที่หมายถึงว่าขนาดนอนหลับยังต้องฝันอ่ะ บางทีต้องเอามือก่ายหน้าผากทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะผลงานของคุณออกมาดีนะแปลว่าคุณมีโอกาสนะที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่คุณได้รับผิดชอบตรงนี้คุณอาจจะทำออกมาได้ดีเลยแหละถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจถึงแม้คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานถนัดหรือถนัดแต่ มันต้องแบกภาระอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้รู้แต่ว่ามันต้องมีความแบบเขาเรียกว่าความรู้สึกที่ต้องแบบ ตะกิดตะขวางใจกับการที่จะต้องรับงานตรงนี้พอสมควรนะครับในบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะรู้สึกมันไม่ดีมันรู้สึกมันไม่อินหรือรู้สึกว่ามันแบบ เฮ้ยมันตรงนี้ไม่โอเคอ่ะมันรู้สึกว่าเรากังวลอ่ะใช่ไหมครับก็เข้าใจแหละอยู่ที่ตัวคุณเลือกอะนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเครียดมากเลยจากไพ่9ดาบเหมือนกันระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองด้วยจากไพ่9ดาบนะครับบางทีคุณอาจจะคิดมากจนทำให้รู้สึกเหมือนแบบป่วยอะประมาณนั้นและรู้สึกเหมือนไม่สบายนะก็ค่อนข้างที่จะแบบมี mindset ที่ติดลบรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานเพราะคุณอาจจะต้องแบกรับภาระบางสิ่งบางอย่างบางคนนะครับอาจจะทำงานในสิ่งที่ตัวเองทำได้ก็จริงแต่มีปัญหาเรื่องบุตรบริวารอาจจะเหมือนแบบไปทำอะไรที่มันผิดพลาดมามันเลยทำให้ตัวคุณต้องรับผิดชอบประมาณนี้แทนลูกน้องมันเลยรู้สึกว่าการงานมันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินหรือมีความวิตกความกังวลที่ต้องไปแก้ไขต้องวิ่งไปแก้ไขให้กับลูกน้องอะไรเงี้ยในผู้ใต้บังคับบัญชาหรือมีปัญหากับหุ้นส่วนก็อาจจะเป็นไปได้ในบางกรณีแล้วแต่บุคคลถ้าคุณทำการลงทุนคุณก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของการบริหารลูกน้องนะครับข้อที่1นะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องแบบมีปัญหาในเรื่องของ mindset ของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีผลประกอบการที่อาจจะไม่ได้เติบโตแบบที่คุณต้องการก็ได้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบ้างเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นต่อยอดและพัฒนาไปได้หรือต้องแก้ไขสถานการณ์เบื้องหน้าให้ได้ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าแบบอึดอัดใจนะกับการทำธุรกิจครั้งนี้เพราะรู้สึกว่ามันต้องแก้ไขปัญหาก่อนมันถึงจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับราศีมีนลัคนามีนอาจจะรู้สึกเหมือนแบบจิตตกใช่ไหมครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณแก้ไขได้คุณเปลี่ยนแปลงได้ปัญหาของคุณมันไม่ได้ใหญ่โตเลยเป็นแค่เด็กถือดาบนะครับมันเป็นแค่เด็กถือดาบมันแปลว่าปัญหาที่มันเป็นแบบ อย่างมากสุดก็แบบปัญหาจุกจิกกวนใจปัญหาที่ต้องไปแบบแก้ไขช่วยลูกน้องอ่ะเพราะลูกน้องอาจจะทำอะไรผิดพลาดทำให้เราต้องไปแก้ไขช่วยเขาก็เท่านั้นเองนะครับหรือเราอาจจะต้องบริหารลูกน้องสักนิดนึงเพราะลูกน้องอาจจะมีการต่อต้านกับเราบ้างหรืออาจจะทำอะไรที่ข้ามหน้าข้ามตาเราไปบ้างอะไรแบบนี้มันต้องมีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงปรับรูปแบบคนในองค์กรปรับรูปแบบในเรื่องของการทำงานปรับรูปแบบในเรื่องของ mindset ของตัวเองบ้าง ไพ่ The Temperance หมายถึงไพ่ประนีประนอมไพ่ของการรอมชอมนะครับถ้าลูกน้องทำผิดก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือให้อภัยหรือรู้จักแบบเขาเรียกว่าอบรมสั่งสอนเขานิดนึงชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเขาเพื่อเขาจะได้ไม่เดินทางผิดไม่ใช่ไปซ้ำเติมไม่ใช่ไปคาดโทษไม่ใช่ไปแบบ คุณปกครองแบบไม่มีเมตตากับลูกน้องก็ไม่มีคนไหนที่อยากจะอยู่กับคุณถูกไหมครับแต่ถ้าเรามีในเรื่องของจิตเมตตาเข้าใจแล้วแก้ไขช่วยเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ารู้สึกดีอ่ะ รู้สึกดีแต่อยากแก้ไขให้เขาซะจนแบบเขาติดนิสัยอ่ะ ประมาณนั้นเราต้องรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีก่อนนะครับ Temperance หมายถึงเข้าใจเขาเข้าใจเราแล้วคุณจะมีความสุขกว่านี้การงานของคุณจะขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีจากไพ่6ไม้6ไม้หมายถึงชัยชนะความสำเร็จสิ่งที่คุณอดทนมาเนี่ยมันจะเกิดผลถ้าคุณไม่เลิกล้มมันไปก่อนจากไพ่ Tower ไพ่ Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบตรงนี้ไม่ใช่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนงานนะมีโอกาสเปลี่ยนงานได้สูงมากเพราะคุณเครียดแล้วคุณกังวลแล้วอาจจะเป็นลักษณะของลูกน้องบริวารหรือเป็นอะไรที่คุณแบบอาจจะต้องรับผิดชอบแต่งานนั้นมันไม่ถนัดก็ได้ประมาณนั้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าทำไปแล้วไม่มีความสุขคุณเลยอยากจะเปลี่ยนงานก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าเปลี่ยนแล้วมันจะได้งานใหม่ไหม ก็ยังพอมีโอกาสเพราะว่ามันมีไพ่6ไม้หมายถึงความสำเร็จอยู่แล้วแปลว่าคุณไปอยู่ที่ไหนก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยน พยายามเปลี่ยนแปลงก่อนถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วมันยังเปลี่ยนอะไรแล้วไม่ดีขึ้นค่อยเปลี่ยนงานนะครับอยากจะให้ทำไปทีละ step อย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปเพราะอะไร Tower คือตัดสินใจ แบบกระทันหันน่ะ เช่นวันนี้อยากจะออกพรุ่งนี้จะหางานใหม่เลยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบยากนิดหนึ่งนะครับต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยบางทีอย่าทำอะไรโดยการหุนหันพลันแล่นนะคิดอะไรแบบเด็กๆอ่ะ ประมาณนั้นดังนั้นชาวมีนลัคนามีนพยายามคิดอะไรให้มันเป็นแบบรูปธรรมบริหารจัดการสักนิดหนึ่งดาวประจำตัวตกภพวินาศรู้สึกอึดอัดไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อยากจะไปตรงนั้นมีการเดินทางบ่อยนะครับ The Chariot ปรากฏขึ้นมาหรือบางคนนะครับทำงานกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่า เห็นไหมครับ คุณจะมีความประสบความสำเร็จมากกว่ากับการเดินทางการทำงานกับการเดินทางเนี่ยจะค่อนข้างดีและทำงานกับชาวต่างชาติเป็นพันธมิตรกับชาวต่างชาติเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับมีเลเวอร์คุณอาจจะแบบต้องมีหุ้นส่วนมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือคอยปรึกษาเพราะว่าอะไรครับเพราะคุณไม่ถนัด บางคนไม่ถนัดในงานนี้แต่ต้องมาจับงานนี้ต้องได้รับผิดชอบงานนี้จึงทำให้คุณรู้สึกเครียดแต่คุณน่ะ อาจจะมองหาคนเป็นตัวช่วยแหละประมาณนี้นะครับ อยากจะมองหาการเป็นตัวช่วยใช่ไหมครับจิตใต้สำนึกมีไพ่สองถ้วยอยากจะมีกัลยาณมิตรมาคอยช่วยเหลือเราเหลือเกินเรารู้สึกว่าเราเดียวดายมากกับการที่เราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ด้วยตัวเราเองเพียงคนเดียวเรารู้สึกว่าเราแบบเหมือนไม่มีเพื่อนคู่คิดอะ อยากจะเหมือนประมาณว่าสุภาษิตไทยที่ว่า คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายเราอยากจะมีพันธมิตรแบบนี้ใช่ไหมครับมีโอกาสนะที่คุณจะได้รับพันธมิตรนะแต่ คนเก่าอาจจะยังไม่ดี นะครับคนเก่าอาจจะต้องดูกันไปก่อนเพราะว่าที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยเพราะมันมีไพ่ Seven of Swords เกิดขึ้นบางทีแล้วเนี่ยพันธมิตรหรือเป็นหุ้นส่วนของเราเนี่ยคนแรกหรือคนที่สองเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่มันเหมือนถึงว่าเขาต้องการแต่ benefit ของตัวเองอ่ะเขาไม่ได้นึกถึงเราไง เลยทำให้ตัวเราค่อนข้างเครียดเพราะเรารู้สึกแบบเราต้องสู้อยู่เพียงคนเดียวลำพังมีหุ้นส่วนก็เหมือนไม่มีเหมือนเป็นตัวถ่วงมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองจากไพ่6ไม้อยู่แล้วดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณแบกภาระคุณหนักกับการต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้แต่ฟ้าเขาส่งมาให้คุณน่ะได้มีสติความรู้ความสามารถในการที่จะเอาชนะปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยยังไงคุณก็ลองเปลี่ยนแปลงดูแล้วอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นระมัดระวังกับการมีปากมีเสียงกับคนในองค์กรด้วยนิดหนึ่งนะครับยังไงคุณก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณมีกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนของเราเป็นรุ่นน้องเป็นรุ่นพี่เป็นเจ้านายก็ได้หรือเป็นใครก็ได้ที่สามารถช่วยเหลือเราไม่เลือกเพศได้ทุกเพศนะครับ ที่จะมาคอยช่วยเหลือเราสนับสนุนเราหรืออย่างน้อยเขาก็อาจจะแนะนำวิธีการแก้ไขให้กับตัวคุณทำให้ตัวคุณมีการแบบติดอาวุธในเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ เขาได้ถ่ายทอดให้กับตัวเราและเรานำมาเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้การปรับรูปแบบอีกครั้งหนึ่งคุณจะได้ข่าวดีมีอัศวินอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นอัศวินม้าขาวนะครับแต่ว่ามันก็คล้ายๆอัศวินม้าขาวแหละที่จะมีคนมาคอยช่วยเหลือเราอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นพันธมิตรคนนี้แหละที่มาคอยช่วยเหลือเราโดยเฉพาะคนราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนวัยกลางคนนะจะมาคอยช่วยเหลือเราหรือนำข่าวดีมาให้กับตัวคุณทำให้คุณสามารถปลดเปลื้องพันธนาการตรงนี้ไปได้สามารถที่จะหลุดพ้นกับปัญหาที่มันทำให้คุณต้องวิตกกังวลหรือเครียดตรงนี้ทำให้คุณ เหมือนกับ ประสบความสำเร็จได้จากในเรื่องของการงานการลงทุนทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จที่ดีดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะครับนะลองมองหากัลยาณมิตรดูเผื่อคุณอาจจะมีคนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกับคุณมีสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการเงินกันบ้างไพ่การเงินไม่ได้ปรากฏขึ้นมาซะด้วยสิแต่ว่าเดี๋ยวผมขอจับไพ่การเงินอีกหนึ่งใบดูนะครับว่าไพ่การเงินจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว ขอไพ่การเงินนะครับให้กับชาวราศีมีนและลัคนามีนด้วยนะครับMagician เข้ามาเด็กถือเหรียญนะครับ โอเค The Magician คือคุณอาจจะมีกลยุทธ์นะครับในเรื่องของการหมุนเงินการหาเงินที่ดีนะมีอะไรที่มันเป็นเหมือนไอเดียปิ๊งไอเดียปิ๊งความคิดต่างๆในการหาเงินแล้วก็การ reinvest การหาเงินได้ในรูปแบบอื่นๆเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับถือว่ามีนิมิตหมายที่ดีมากกับการหมุนเงินเลยสำหรับ Magician ส่วนไพ่ที่ได้คือเด็กถือเหรียญเนาะแปลว่าคุณอาจจะอยากสะสมอยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจสิ่งใดๆที่มันต่อยอดในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของการเงินมากขึ้นการเงินของคุณอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู part ในเรื่องของโชคลาภกันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วการเงินของคุณเนี่ยอาจจะยังมีติดขัดสะดุดไปบ้างในบางคนคุณอาจจะรู้สึกแบบเครียดเพราะว่าการเงินของคุณอาจจะแบบมีน้อยนะครับหรือผลประกอบการกับอาจจะยังเติบโตไม่โอเคเท่าที่ควรนะครับในจังหวะหนึ่งแต่ยังไงคุณก็ยังมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่มีโอกาสในทิศทางที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคองไปอีกสักนิดหนึ่งเผื่อเดือนมีนาอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินนั้นประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าในจังหวะนี้คุณอาจจะมีการขาดสภาพคล่องบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณสามารถ reinvest ในเรื่องของการเงินได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นมีกลยุทธ์ในเรื่องของการหาเงินหาทองได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูโชคลาภกันบ้างสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ9ถ้วย Judgment นะครับ ไพ่ใบสุดท้าย10ดาบโอ้ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าสมมติว่าใครเนี่ยไม่ใช่สมมติสิใครที่ลงทุนอยู่เนี่ยนะครับกับในเรื่องของสินทรัพย์ทางการเงินสิ่งต่างๆคริปโตเคอเรนซีหรือว่าในเรื่องของ หุ้นกองทุนรวมนะครับคุณมีโอกาสที่อาจจะมีแนวโน้มของการติดลบอยู่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวลเครียดนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะลงทุนหรือบางคนอาจจะอยากล้างพอร์ตเลยนะครับ10ดาบคืออยากจบมันไปเลยก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยทางนี้มันอาจจะไม่ใช่สำหรับตัวเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันมีไพ่นี้นะครับแปลว่าคุณก็อยากเสี่ยงอยู่นะจากไพ่Seven of Swords ใช่ไหมครับมันมีโอกาสที่คุณนะครับจะมีผลตอบแทนและ return กลับมาได้จากไพ่ Judgment เหมือนกันดังนั้นเนี่ยคุณพยายามมีความสุขกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีอยู่ถึงแม้คุณจะติดลบในวันนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งทิ้งโอกาสคุณอาจจะติดดอยได้คุณอาจจะมีอะไรที่มันเป็นผลประกอบการที่ติดลบได้แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่างที่บอกว่าบางทีแล้วเรารีบตัดสินใจเกินไปอยากจะล้างพอร์ตเลยแหละจาก10ดาบเพราะมันคิดว่าผิดทางแต่ตามจริงแล้วเนี่ยคุณต้องรอมันอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าไพ่9ถ้วยมันหมายถึงการพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น อย่างผมน่ะติดลบไปแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สิเป็น100%ก็เคยอะครับติดลบไปหลาย100%เลยนะก็บวกขึ้นมาหลาย100%ได้เหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยคือแต่ผมไม่ได้ลงทุนเยอะตอนนั้นจึงทำให้แบบมันกล้าลงทุนก็จริงแต่มันเป็นประสบการณ์เห็นไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้เงินจะมากหรือจะน้อยเนี่ยลองอดทนลองดูโอกาสไปก่อนเพราะไพ่บอกว่าคุณยังมีโอกาสนะครับในลักษณะของการได้รับผลตอบแทนกลับมาแบบกระทันหันหรือกลับ มาอย่างแบบที่คุณนั้นน่าตกใจเลยทีเดียวเพราะ judgment คือแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวนั่นเองถามว่าในเรื่องของโชคลาภนี้มีโอกาสที่จะถูกรางวัลไหมมีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้จาก judgment แล้วก็ไพ่9ถ้วยแต่ว่าคุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามี10ดาบเกิดขึ้นบางทีแล้วการลงทุนของคุณอาจจะมีการแบบได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะ10ดาบมันแปลว่าสิ่งที่ได้อาจจะได้ก็จริงแต่มันน้อยเกินกว่าสิ่งที่เราเสียไปอาจจะทำให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องไตร่ตรองแล้วตรึกตรองให้ดีก่อนนะครับในเรื่องของลาภลอยนะ ประมาณนี้นะครับก็เรื่องของเลขเด่นนำโชคอันนี้ของงดนิดนึงนะครับเพราะว่ากลัวเป็นประเด็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ